แท้ซ้ายขวานะครับ ชิ้นหน้าคาร์บอนบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ จานหน้าแท้ปั๊มหน้า Brembo สี่ pot นะครับ พร้อมวาล์วปลดไวนะครับ ไล่น็อตนะคมทั้งคันนะครับคันนี้ มีกันข้างนะครับ เป็นคาร์บอน pure คาร์บอนนะครับ ท้ายคาร์บอน โช้คหลัง Öhlins ปั๊มหลังเป็นบักข้างโลโก้แดงนะครับ จะ arm เจาะ วาล์วปลดไวหลังนะครับท่อเป็น Akrapovic คอไทเทเนียมนะครับรถโหลดจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ รถเครื่องเดิมไล่ข้างอย่างเดียวนะครับ ลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับทางเราได้ มีบริการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เหยียดขอไปแต่งเองหลายหมื่นบาทแน่นอนครับ คันนี้เปิดขายอยู่ราคา ประมาณแสนหกนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ รับประกันนะครับ รถสวยตรงปกตามรูปทุกประการแน่นอนครับ สนใจ Xmax สวย Big Bike สวยเทพๆราคาโดนใจนึกถึงผมนะครับล่ำซำพรีเมี่ยมไบค์รับประกันนะครับ รถสวยตรงปกตามรูปทุกประการนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเฟซแล้วก็สนใจคันนี้ติดต่อสอบถามทักแชทหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากๆ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ยังไงก็ลาไปด้วยคันความสวยของคันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ